สวัสดีครับพี่น้อง นาโบราณยังเหลือพอได้เบิกได้ดันครับ เอาเมื่อนี้กะ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกเหมือนเดิมครับผมหลังจากฝนตกแห้งต่อกันไป 3-4 มื้อ ก็ปล่อยให้ดินแห้งแล้วก็กลับมาเฮ็ดให้เพิ่นนะครับเพิ่นก็ หาแน่อยู่ครับ ช่วงนี้ เป็นประจำทุกปีครับเขตทั้งบ้านผมเราเสือโกกนะครับผมกาวาสิวานเขาวานน้ำเพิ่นอยากปั๊มให้ปั๊มหน้านะครับ เพราะว่าส่วนมากเป็นดินทรายครับพี่น้อง มันนี่ก็อยู่กับหนางานปั๊บให้ปั๊บหน้านะครับแปลงจากให้หน่อยเป็นให้ใหญ่ เพิ่นสิแบ่งให้แบ่งหน้าให้ลูกเพิ่นนะครับสองคนเพิ่นสิให้คนละฟังนะครับ อ้าวแต่ก่อนนี่มันเป็นหน้าอย่างสั่นครับหน้าโบราณครับผมเพิ่นเอาอีแตกไถนะครับ ตอนนี้ก็ ฝนก็หยุดให้อยู่ครับ 3-4 มื้อแล้ว แต่ว่ามื้อนี้ก็ขึ้นมาอีกผู้บ้านกับบ้านนะครับ ผู้บ่ทันวานกับบ่ทันวานนะครับผม นี่ครับ ผู้บ้านกับเขาจนเขียวแหละครับผม อันนี้ก็ลูกค้าขาประจำแต่ดังแต่เดิมนะครับแต่ข้าว62แต่ข้าว40นะมันใส่มาตลอดทางเส้นนี้ก็เป็นผมเอา40ป่านให้เพิ่นนะครับเหมา 12,000หลักก็หน้าทั้งล่างนะครับม้วนให้ใหญ่ก็เอา62เฮ็ดนะครับเหมากัน 6,000มาครับปีนั้น เพิ่นก็ เฮ็ดตามงบนะครับไปเรื่อยๆแต่ว่าเพิ่นก็บ่เฮ็ดต่อกันมา 2-3 ปีนะครับมาปีนี้เพิ่นก็มาเฮ็ดม้วนเทิงครับบาดนี้เฮ็ดฮอดซื้องัวอยู่นะครับ แบ่งกลางนี่ไปหากุศแบงนะครับผมขีดเส้นไว้แล้วนะครับผม หน้ามันอยากเป็นไฮหน่อยต้องล็อกแตกแหลกครับรถเกี่ยวเกี่ยวยากรถไถไถยากครับ ก็เลยต้องจัดการ คือออกนะครับเฮ็ดเป็นไฮใหญ่แบ่งกันให้ลูกให้เต่ามันแล้วเพิ่นว่า แต่ว่าเอาตามงบครับปีนี้เพิ่นจ้างเป็นชั่วโมงครับผม800 บาท ก็มีผู้มาเม่นเนี่ยนะครับผมว่า800แถวบ้านผมบ่มีไผจ้างเพิ่นว่า อันคำว่าบ่จ้าง <laughs> จ้างบ่จ้างผมก็บ่จ้างนะครับแต่ว่าอยู่ทางบ้านผมก็ เพิ่นก็จ้างอยู่นะครับเพราะว่า รถหน่อย50 40นั่งคันเขายังเฮ็ด500-600เลยนะครับผม รถใหญ่สิมาเฮ็ด700มันก็อยู่บ่ได้นะครับแต่ว่าฟอร์ดเผาเดียวผมเฮ็ดให้อยู่ครับ700แต่ว่าถ้าเป็น2เผาผมเฮ็ด800นะครับผมถ้าไปนำกันก็เป็นชั่วโมงละ 1,500นะครับ2คัน ที่แรกนะงานตรงนี้ว่าสิเอาฟอร์ดมาเฮ็ดซอยนะครับพอดีมื้อนี้หัวหน้าหารเพิ่นสิไถนาหุดครับรถหน่อยก็ยากงานปั่นนะครับช่วงนี้ ก็เลยได้มาคันเดียวครับ ยาวผู้เดียวไปเรื่อยครับ ตัวนี้ผมล้างให้หน้าไปแล้วครับ ตอนนั้นขึ้น ขั้นทางนะครับสิได้ไต หน้าอันบ่โตนกันได้หรอกพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเป็นไห้บ่ใหญ่ปานใดครับไห้ละ2งานนะครับผมบ่ถึงไร่ เนื้อที่ก็สิประมาณ2ไร่นะครับเฮ็ดเป็นหน้า4ไร่ก็ยังน้อยนะครับแต่ว่าเพิ่นว่าเอาตามงบครับ งบประมาณเพิ่นว่าตั้งไว้จัก 4-5 ชั่วโมงนี่แหละครับผมเพิ่นว่า85 40บ่ครับ พอดีมื้อนี้จ้าอีก หยุดนะครับหัวหน้าหารบรถฟอร์ดไปไถนา ก็เลยให้มาหมางคันแท้ซอยพอได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเมืองนะครับผม แต่หลายคนนะครับขอเข้ามาว่าขอวิธีปั้นหน้าไถนาเนี่ย เดี๋ยวถ้ามีโอกาส ถ้าเที่ยงงานรถใหญ่แล้วผมก็สิไปถ่ายให้เมืองนะครับว่าไถปั้น สำหรับมือใหม่เป็นยังไงนะครับผม แต่ว่าก็เคยเว้าไปหลายคลิปอยู่ดอกพี่น้องแต่โดนๆแล้วล่ะ มันอาจจะ หาบ่เห็นแล้วครับมันคลิปแต่หลายปี 3-4 ปีแล้ว ยังพอเหลือเห็ดเล็กๆน้อยๆนะครับผมวานสิเบิดกับบ่เบิดนะครับ แต่ว่าสิไปหมั่งปลาอีกนะครับ2 หม่อง 3 หม่องพุ่นนะครับ ยังบ่ได้ไปเมืองแน่เมืองแน่ก็ ยังยากอยู่ครับยังบ่แรงก็ไปไถนาปั้นนาซอยเขานะครับ เมื่อคืนนี่ก็ตี 2ครับตี 2ตี 1หามือซ้อนนะพี่น้องเอารถหน่อยไปไถปั้น นี่ตอนนี้ผมขีดเส้นไว้ครับสิได้ปั่นขึ้นไปสุดกกสะแบงไงพุ่นครับ เห็ดไปหน้าซีให้ครับพอแล้วปะให้นี่ก็สิกันซื้อนี่ครับซื้อกันแท้แดน มานี่ปั๊บ ให้นี่ก็กันนี่ เอาไง2ให้เทิงต้องขามกันแล้วก็2ให้ล่างครับ1 2ตอนนี้เป็นงานสมงครับ เฮ็ดตามงบครับเบิดงบกับพ่อก่อนแล้วปะ แล้วก็บอกอยู่ประมาณอาทิตย์กว่าแล้วพี่น้อง มันทางยากงานไถบันแน่งานไถให้ยกล่องแน่ ก็เลยเขาก็เลยมาให้เราครับ เรื่องสวงมังหันมันติดฝนครับนัดเพิ่นไหวร้ายมือละติดฝนหวานฝนตกแห้งมันเฮ็ดบ่ได้นะครับ ดินมันซุ่มหยาดมันเละครับ หยาดหนักรถ เครื่องน้ำมันซื่อๆ ตอนนี้คือให้ใจอีกโลคันเทหน้าออกนะครับมันเกลียนหลายมันมีแต่หญ้าไว้พี่น้อง งานออกให้ซะก่อนนะครับจังสิไปป่านขั้นแดน โอ้ป่านขั้นแท้อ้อมแล้วจังสิไล่ดินนะครับ อ๋อ นี่ก็ซ้ำซาวหน้าไม่แหละพี่น้องโลออกเฮ็ดเป็นไห้ไงก็ วาดไม้เบิดครับออกแบบไม้เบิดนะครับผม เจ้าของหน้าเพิ่นเป็นผู้ออกแบบเองนะครับ ไปน้องหมองกับทั้งเทือกับผม ก็ได้ออกซอยเพิ่นแน่นะครับออกแบบซอยเพิ่นแน่น้องหมองกับเพิ่นออกแบบเองให้เฮาแล้วก็เฮาก็เฮ็ดตามที่เพิ่นวาดผังให้เฮาเลยนะครับผมว่าจะเอาไปส่งไหนท่าใด ตอนนี้มาฮอดแล้วก็ ออกแบบให้แล้วนะครับ นี่ครับตะกี้ให้หน้าม้วนก็เป็นไฮตอกล็อกแตกๆคือกันผมหมางกันแถออกแล้วมันคันนี่ ตัวนี้นี่ผมขึ้นคู่กัน ก่อนที่ขึ้นคู่กันผมก็จะได้ดินม้วนสูงนะครับไปขึ้น เสริมทนทางเนี่ย ผลสร้างเรียบครับ40อยู่หมดครับ ปั่นหน้าครับปั่นหน้า ช่วงนี้ก็ จักปั่นจักไถแน่นะครับฝนเลงแน่คนก็ฟ้าวนำ ใครแต่ว่าทางบ้านผมส่วนมากสิเป็นดินทรายนะครับ ดินท่ามแน่ปนเปกันไปแต่ว่าดินทรายซะส่วนมากนะครับ เฮ็ดหลาแน่สาแน่ก็พอได้พอทันนะครับผู้ปี นี่ตัวนี้เสริมทางขึ้นให้เพิ่นครับเพิ่นว่าน้ำให้หน้าเพิ่นมักลวดไปหน้าผู้อื่น ตัวนี้ก็สิได้แล่นไต่เพิ่นนะครับ ก่อนสิขึ้นทางขึ้นที่ผมก็สิ ตะกี้ให้หน้าให้นี่มันสูงเนาะพี่น้องให้น่ะมันต่ำ มันหลายให้เนาะพี่น้องซ้ำตัดส่งใหม่น่ะ มันหลายให้มันบนกัน ให้ต้องล็อกเล็กๆนะครับแต่ว่าก็ถือว่าบ่ต่างระดับกันหลายนะครับ อาศัยว่าสิเฮ็ดแต่เช้าไปหาบ่ายนะครับก็สิไป เฮ็ดงานสวนอยู่ค่ายเพิ่นนะครับเหมาไว้7,000ไปเฮ็ดกับสร้างเรียบ ฝนตกครับเฮ็ดบ่ได้ช่วงก่อนนี่ ก็เปลืองน้ำมันขี่รถไปซื่อๆพี่น้องตอน ก็สิได้ไปเก็บงานนะครับไปขั้นเดียว พอเผาเดียวเฮาเอาใส่หางหกไถนานะครับ คันบ่ไปไถก็ บ่ได้พี่น้องเพิ่นก็เฝ้ามีแต่ผู้เล็งผู้นำ งานก็บ่ค่อยมีบ่หลายมาได้หรอกครับแต่ว่าก็ เฮ็ดเหมือนละเล็กละน้อยไปเรื่อยๆใครก็จอดนะครับรถใหญ่รถน้อยเฮา รถฟอร์ดไปไถนามื้อนึงก็10กว่าไร่ ก็พอได้เติมกันไปครับ 2-3 พัน พอได้เติม ค่ากับข้าวค่าแรงเนี่ย ปั้นแล้วนะครับจังสิได้เงิน ส่วนคันนี้ก็หาเงินค่าน้ำมันให้เขาครับเก่าหาเฮานี่เฮ็ดเงินสดอย่างเดียวครับ ปั๊มให้ปั๊มหน้าแล้วปุ๊บเพิ่นก็จ่ายปั๊บครับ สัดส่วนมากแล้วก็ผู้ใดที่เพิ่นบ่พร้อมเพิ่นก็สิบ่ค่อยบอกนะครับรถใหญ่ เป็นส่วนน้อยนะครับเพิ่นสิบอกว่า ขอเซ็นไว้ก่อน แต่ผมก็สิขอค่าน้ำมันก่อนนะครับสัดส่วนหลาย ขอก่อนจะเครื่องจักใดครับคันบ่ให้ก็คือสิบ่ได้เฮ็ดกันนะครับมันบ่มีทุนนะครับรถหลายคันแต่ว่าก็ค่าใช้จ่ายก็สูงนะครับผม จะค่าคนขับค่าซ่อมค่าซึกล้อเนี่ยค่าน้ำมันเนี่ย นี่ครับตัวนี้ก็สิเป็นไห้นึงขึ้นไปหาซื้อคันหน้าคันที่บ่ได้โลออกนะครับ ผมก็สิไล่ดินลงมาผม ตัวนี้ผมสิงัดเอาดินโน่นนี่บ้านขึ้นนะครับคือสิเริ่มจากไห้ล่างก่อนครับเฮ็ดหน้า สไตล์อาจารย์ใหญ่พาเฮ็ดครับ แล้วก็สิไล่ดินน้ำม้วนสูงลงมาถมม้วนต่ำไก่เสียรับแน่จงไว้จักน้อยหนึ่งจักสวงรถเหลือดิน ไว้จักน้อยก็งัดขึ้นข้างในข้างงานก็คือเก็บงานจบนะครับ แต่ข้าวตะกี้บ่จักหยังมีแต่ไรลงมาเบิดครับ บานยามสิบานกันแท้ก็บ่มีครับดินสิบานกันแท้เทิงก็บ่มี ก็ได้ไล่ทั้งเทิงลงมาปานจังซี่ คันสิได้ทั้งเทิงลงมาปานจังซี่นี่บ่แล้วง่ายครับมันนานแล้ว เสียเวลานะครับผม ไม่เอาตะกี้อ่านงานบ่เป็นบ่ของบ่ขาด มือใหม่คือว่าล่ะครับ ผู้มือนี่ก็บ่ทันเก่งครับ ศึกษามานำเรื่อยกันครับผู้ใดที่เพิ่นเก่งกว่า ผมสิตีหน้าโง่ไปท้าเลยครับทำทาสอวิชาน้ำเขาครับผู้ใดเป็นอาจารย์รถไถ <laughs> จ่าเอกหมางไล่หมางขั้นหน้าให้ครับ โลโลโลออกเห็นรูปเห็นหลังนะครับว่าเขาสิเอาไปทาได้ ส่วนฟังทางนี้เทียดบ่ยากหรอกพี่น้องฟังทางนี้บ่ได้ขึ้นทางขึ้นขั้นหน้านะครับ สิยากแน่แต่ไฟทางผมยืนนี่แหละ เพราะไฟทางนี้ผมสิเลือกเอาไฟทางนี้มันต่ำกว่า งัดขึ้นเฮ็ดขั้นกลางแล้วก็เสริมหนทางฟังทางนั้นแน่ครับ ที่นี่ก็ ทางนี้นี่ไล่ดินได้ถมหมองต่ำเก็บงานเอาเลยนะครับ สิได้ป่านแน่ได้ขั้นกัน จากนี้ไปหันนะครับ ยางนากับเบิดพี่น้อง น้ำมันไฮดรอลิกก็หอดอายุการใช้งานเปลี่ยนนะก็ยังบ่ทันมีเงินนะครับพี่นาพอละคือ หอยไล่ลงไปจังได๋บาน โหพักโหเหือเลย นี่ครับตัวนี้มันสิได้กันซื้อข้างหน้า มานี้แล้วก็มานี้ ตัวนี้เพิ่นออกแบบให้แล้วนะครับไม่น่าบ่เกินกันสร้างมันแล้ววะ ขอแต่ว่า ให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็เป็นรูปเป็นร่างเป็นสี่เหลี่ยมมณฑลดีๆโอเคครับแล้ววะ ดินทรายกับใบมีดใสติ้ง วันกระจก โทรศัพท์ก็จักเป็นหยังพี่น้องซุ่มบ่ค่อยได้เลย ซุ่มยามได้สั่นยามนะ เบื่อครับ อ้าว โยไปบ้านนี่ นี่แล้วคันเฮ็ดงานบ่อ่านงานพี่น้อง โยไปลวงๆเลย คันว่าจักต้องถามนะครับ มึงอยู่ไปอีหยังมันสิกันให้หน้าซื้อนี่ โอ้ย ก็อยู่มาถมซื้อรถนี่ก็พ่อนี่ก็ไปว่ากันแท้ขั้นนั้นมานั่น บ่ไหวครับบ่ไหวเนี่ยนี่ เฮ็ดงานบ่ถามหน้าถามหลังครับหมุนได้หมุนไปอย่างเดียวนี่บ่เห็นหมองแล้วจักเทื่อครับเนี่ยนั่น เพราะฉะนั้นนะครับบางเทื่อก็มีการบอกการเว้ากันนำแน่บอกดีๆบางเทื่อมันก็บ่ฟัง อยู่นำกันมาโดน ก็ต้องเก่งไปนำครับบ่ว่าสิอยู่ซ้ำเก่า เฮ็ดคือเก่า เคยเฮ็ดคู่ใดก็เฮ็ดคู่นั่นก็บ่เป็นจักเทื่อคือว่าล่ะครับ เทื่อก็ต้องมีเว้าบ้างบอกบ้างนะครับ ท่านบ่จักให้ถามคือว่าล่ะครับ ความขึ้นจังได๋ถ้ามันสิไล่ดินลงไปหลุมมันสิขึ้นมาเฮ็ดให้เดียวว่าจักครับ <laughs> เพราะว่าตอนเมืองงานมันก็เมืองนำอยู่นะครับ แต่ว่าตอนเฮ็ดมันบ่คือตอนเมือง โอ้บ่เป็นทามาได้ดอกพี่น้องซูมกล้องก็ได้ สงสัยสิได้หาเงินซื้อกันสั่นนี่เขาว่าจักครับ เอาพี่น้องหลายนาทีแล้วพอหอมปากหอมคอครับ เดี๋ยวเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเริ่มเก็บงานผมไปสิถ่ายให้เมืองอีกหนึ่ง EP อยู่นะครับเพื่อได้ให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังนะครับ นี่พี่น้องทางเส้นนี้ตะกี้เห็นบ่มีครับเอา40 บาทให้เพิ่นเมากัน12,000สุดหวยกัก แต่ไม่ตะกี้ก็จักเป็นรูปหรือไรดอกพี่น้องน้ำมันลิตรละ20 บาทหรือ19 บาทนี่นะครับตอนนั้นเฮ็ดกับ36ปลาสักดาครับเคยไปน้ำกันตะกี้ครับรับจ้างให้เพิ่นก่อนสิมาซื้อ40รถ40ก็ได้8 ปีปีนี้ครับปีที่8ครับรับจ้างก็เพิ่นก็3 ปี36ยังว่าอยากเด่นรถนะครับ ออกมามีแต่งานเบิกหน้าครับตอนนั้น รถหน่อยเขาก็จ้างพ่อหน่อยครับก็เลยคืออยากได้รถใหญ่ที่บ้านนี่ วันนี้ก็ เฮ็ดแล้วแต่หนาเลี้ยงมันครับจำแท้ขาวๆนี่แม่นเบิดเลย ไถหุดไว้เบิดแล้วครับตัวนี้เหลือนำมาปั่นครับ ตัวนี้ก็เฮ็ดก็อาจารย์ตอมแน่นุ่มเบียดแดงแน่ครับแต่ปีกายปีก่อน โอ้เขาเขียวงามเบิดเลยพี่น้อง เสมอกิ๊บเลยหน้าเพิ่น